สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับ วันนี้จะมาดูน้องแอนขวัญลดานะครับ เปิดกล่องของขวัญนะครับ วันนี้กัปตันนะครับกัปตันมาเที่ยวหากัปตันหน้าบูด น้องปิ้นนะครับแล้วก็อาพี นะครับ ก็น้องแอนทำกับข้าวกันลาบไก่นะครับต้มไก่เดี๋ยวจะเปิดของขวัญนะครับ
เปิดของขวัญ
เปิดของขวัญจาก FC นะครับ FC ส่งมาให้นะครับเป็นของขวัญวันเกิด
หลายวันแล้วว่าเพิ่งได้แกะ
วันเกิด น้องแอน วันเกิดของน้องแอนคือ
19 มิถุนายนนะคะ
19 มิถุนา
แต่อันนี้ FC ส่งมาให้ก่อนล่วงหน้า
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ต้องขอบคุณ FC นะครับที่ ส่งของขวัญวันเกิดนะครับ ให้กับน้องแอนขวัญลดาขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เรามาดูว่าเป็นอะไรกันนะครับ
เพิ่งมีเวลาเปิด หลายวันแล้วมาบ้านเพิ่งมีเวลาเปิด
น้องแอนก็จะกลับวัน
ที่ 9 ค่ะ
น้องแอนจะกลับวันที่ 9 นะ 9 9
กลับวันที่ 9 ค่ะ 9 มิถุนา
วันที่ 9เขาทำการแสดงอยู่ที่
หมอชิด2ค่ะ
2นะครับไปเจอกันอยู่โน่น
นี่เป็นกรอบรูป สวยมาก ทำรูปมาให้นะคะ
เปิดออกเลยแล้วก็
เดี๋ยวน้องปิ้นอย่าพึ่งสิ
อุ้ยค่ะเอาไปจับหน่อยแม่
สวยไหมครับ
สวยแล้ว อุ้ยสวย ที่ของของ จะแกะให้
เป็นจับไว้เป็นจับหลังว่าอันนี้ให้แม่แกะ จับไว้ จับรูปนั้นไว้
จับด้วย
จับมือไว้ ดูข้างหลังครับ
นี่นะน้องปิ้นมาจับตรงนี้ ปิ้นมาจับตรงนี้อ่ะปิ้นมายืนตรงนี้
ข้างหลังยืนข้างหลัง
โอเค จับไว้นะ
จับไว้แล้วเปิดตัวนี้ก่อน เปิดตัวนี้เราจะได้ขอบคุณเขา จำชื่อได้ไหม
ของ
เดี๋ยวเขาก็เห็นเองเจ้าของอ่ะเขา ไม่แท็กเดี๋ยวให้เห็นเองนะคะ
แม่แต่ปะนะ
แต่หนูจำได้ว่าคนไหนอยู่พี่คนไหน
จับดีๆนะ โอ้โห
เราจะเอาไว้ในห้องก่อน เดี๋ยวขอบคุณเสร็จก็จะเข้าไปในห้อง
สวยไหม
แม่เก็บกัน พ่อปะนะ
นี่น้องปิ้นให้เขาดูก่อน
ไป เป็นไปยืนข้างหลัง่
นี
เป็นไปยืนข้างหลังแม่
ปิ้นมายืนข้างหลัง
หนูนั่งลงเลย นั่งลงจะได้ยกมือไหว้ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
มาเป็นมายืนข้างๆแม่
น้องปิ้นมาทางนี้สิ ปิ้นมาทางนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะจาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแต่จำชื่อพี่เขาได้อยู่ หนูจำพี่เขาได้ว่าคนไหน เดี๋ยว ขอบคุณไปทางเฟซแล้วรอบนึง
ทีนี้เราก็จะเข้าไปไว้ในห้องนอน
ค่ะ ไปนะคะเพราะห้องเลย ห้องไม่ได้เก็บค่ะ
ในห้อง
เดี๋ยวค่อยห้อย เดี๋ยวค่อยทำห้อยตรงนี้พ่อ
ห้อยข้างบน
ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะ
ไว้เจอกันวันที่9
วันที่9หมอชิด2นะคะ พ่อ
มาเคลียร์
จะคลิปต่อเลยหรือว่าจะตัดก่อน
โอเคไว้ช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
มาไหมพ่อ
ตื่นไปเอง เองปีนแต่โทรศัพท์ตาล่วง
เอารถไฟ เสียงรถไฟ
ไม่รู้
จับกันเลย
ไม่แล้วไม่
เดี๋ยวจะทักไปว่าผักแบบไหนผักไฮโดใช่ไหม
เลย เฮ้ยไม่เจอนาน เจอแล้วก็เหมือนบอกโอ๊ยทิ้งไปไหนมานะ
เอาแมว
น้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลพรากๆเลย
เบะก่อนเลยอะพอเห็นน่ะ เห็นเน่ โอ้โห
ไปยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อันหยิบมานี่ด้วย
อ่ะมา
เอ้าแล้วหนูอยู่ตรงนี้เลยเหรอ หนูต้องมาถ่ายข้างนั้นเลย
ใส่มุมนี้ก็ได้จะได้
เอาก็บังกล้องอีก
แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็ได้
กดแล้วเหรอ
เอกเข้ามา
กดวิดีโอเหรอ
ฮะ
กดแล้วพ่อกดแล้วเดี๋ยวดู
ไม่รู้ กดแล้วเหรอ
พ่อนะคะ
เอกเข้ามา
กราบก่อน
เอก
เดี๋ยว จับไม่ทัน
เอาหมวกออก
หนึ่ง
เดี๋ยวกลับอีกรอบ
อ่าฮะ
พูดว่าไงอายิบ
อ๋อหนูคนเดียวใช่ไหม
ของหนูคนเดียวพี่เอกขอแล้วอ่ะ
อ่า อ่าเอกไม่ต้อง
พี่เอกขอแล้วหนูขอ
เออ
อายิบ
ก็ขอขมานะสำนึกขอขมาบาป
สมนึกขอขมาบาป
กับพ่อว่า
กับพ่อถ้า
สิ่งไหนที่ทำไม่ดี
สิ่งไหนที่เคยทำ
ที่ล่วงเกิน
ล่วงเกินและทั้งกายแล้วก็ใจต่อหน้าแล้วก็รับหลัง
อ่า
ก็ขอให้พ่ออโหสิกรรมให้
อืม
ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามานะหยิบเนาะ อโหสิกรรมให้ลูกว่าลูก จะทำอะไรไม่ดี ก็ขออโหสิกรรม
อ่า
ให้พ่อให้อภัย
อืม
ให้พ่อให้อภัยอโหสิกรรมให้ลูกทำอะไรก็ขอให้ได้ให้ดี
อืม โอเคสำหรับพ่อก็ คือไม่ถือโทษโกรธเคืองใดๆลูกทุกคนนั่นแหละก็ ในความคิดพ่อก็คือต้องการเห็นลูกเป็นคนดีนะครับมี ทำงานทำการเป็นหลักเป็นแหล่งเลี้ยงครอบครัวให้ตลอดรอดฝั่ง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมแค่นั้นพอละ พอใจ
ดีดา
แล้วก็พ่อก็ขออวยพรให้หนูประสบแต่สิ่งที่ดีแล้วก็โชคดีดังที่ตั้งใจไว้นะครับให้สมความ
เอา
ลงจิ้มตาเนาะ
มุ่งมั่นปรารถนาของน้องแอนขวัญลดา ที่ไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ฝากทาง FC แล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับช่วยค้ำชูดูแลน้องแอนเสมือนลูกเหมือนหลานนะครับ ก็พ่อก็คงอวยพรให้ลูกโชคดีก็แล้วกัน นะครับ โอเค
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
เป็นร่มโพร่มไทร
ร่มโพร่มไทรให้ลูก
สาธุ
อ่า
นานๆดูแลสุขภาพ
โอเค
กันดูแล
ครับ
ได้ไหมกับตันให้เฮงๆรวยๆ คนหล่อเลย
ครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่อง ภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องนาดีพรหมประสิงห์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมของการ เปิดของขวัญน้องแอนขวัญลดาที่ FC แฟนคลับ FC ส่ง มาให้เป็นของขวัญวันเกิดในวันที่ 19 วันเกิดเขาวันที่ 19 มิถุนายน นะครับครบรอบนะครับ ก็ขอบคุณแทนน้องแอนก็ทำพิธีขอขมาพ่อนะครับที่ อาจจะล่วงเกินสิ่งต่างๆไปนะครับ ก็ขออโหสิกรรมให้ลูกทุกคน นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทำงานทำการก็ราบรื่น ไปด้วยดีนะครับให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ส่วน พ่อน้องแอนนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่ายุ่งกับการดูแลผักบ้างอะไรบ้าง นะครับแล้วก็การช่วยเหลือถือว่าช่วยเหลือสังคมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าทำ คือเอาบุญเอากุศลนะครับเขามาขอร้องให้ช่วยเราก็ไปช่วยเขานะครับ แล้วก็ดูแลผักบ้างนะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องเพลงของนาดีพรหมประสิทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ